นี่คือการ์ตูนที่ชีวิตนี้ไม่เคยเจอมาก่อน และเป็นการ์ตูนที่แทบไม่อยากเชื่อว่าเขียนเรื่องพวกนี้ออกมาได้ยังไง เพราะนี่คือ BERSERK เรื่องราวของตัวเอกที่ออกผจญภัย พร้อมกับแบกความแค้นใส่หลังไปด้วย เป็นความแค้นที่กัดกินเขาในทุกๆ ครั้งที่หลับตานอน และถึงแม้จะตื่นขึ้นมาก็ยังลืมมันไม่ได้ แบกมันไว้พร้อมกับเดินทางไปในโลกทั่วไปที่พวกเรารู้จักกันดี เป็นโลกของมนุษย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสงคราม แต่ถ้ามันมีแค่สงคราม การต่อสู้และความแค้นเท่านั้น มันก็คงไม่ใช่ BERSERK ใช่ไหมครับ เพราะโลกที่ตัวละครในเรื่องนี้เจอ มันก้าวไปไกลมากกว่านั้น มันมีครบทุกอย่างที่การ์ตูนหนึ่งเรื่องควรจะมี และมันมีเกินทุกอย่างที่จะเสิร์ฟให้คุณแบบถึงใจ จนคุณต้องถามตัวเองว่าหากเป็นเราใจเราจะทนไหวจริงเหรอ คุณ ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายความรู้สึกที่มีต่อเรื่องนี้ มันทำลายทุกอย่างที่คาดหวังเอาไว้ มันทำลายทุกเศษเสี้ยวหัวใจของเราที่อ่านจนไม่มีเหลือ ก่อนอ่านผมคิดว่าการ์ตูนต่อสู้ผจญภัยแบบดิบๆ ก็น่าจะทรงๆนี่แหละ เน้นความมันและฉาก action โหดๆ แต่พอได้อ่านจริงๆ มันมีอะไรข้างในเยอะมาก ตัวละครคือเป็นคนสุดๆ เรารับรู้ว่านี่คือคนที่เป็นคนจริงๆ มันไม่ใช่แค่ตัวละครในหน้ากระดาษ สิ่งที่ทำแรงจูงใจในการก้าวเดิน ความฝัน ความทะเยอทะยาน ความรัก ความสัมพันธ์ทุกอย่างมีหมด ผมไม่ได้หมายถึงแค่ตัวละครหลักนะครับ แต่หมายถึงทุกตัวละครมันมีหัวใจจริงๆ แม้แต่ตัวละครที่ออกมาผ่านๆประจำตอน มันยังมีหัวใจ มันทำให้เรารัก และมันทำให้เราเสียใจเมื่อเหตุการณ์สำคัญอะไรสักอย่างเกิดขึ้น ผมชอบตรงนี้มากเลยอะเราเกือบจะจำชื่อหน้าตาหรือคำพูดของตัวละครประกอบแทบไม่ได้ แต่พอมันจากไปมันมีความหมายกับเส้นเรื่องและตัวละครหลักมาก มันผลักดันให้ตัวละครรอบข้างก้าวไปข้างหน้าอย่างถอยกลับไม่ได้ มันพาใจเราที่เคยสนุกสุดโต่งให้จมดิ่งและถลำลึกลงไป จนแม้การเปิดหน้ากระดาษถัดไปก็ยังเป็นสิ่งที่น่ากลัว ผมไม่เคยเจอการ์ตูนเรื่องไหนทำให้ใจสั่นขนาดนี้มาก่อน ไม่เคย ไม่เคยเลย ถึงผมจะบอกในด้านตัวละครมันมีหัวใจมาก เรารับรู้ทุกอย่างที่ตัวละครทำ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างที่ทำให้เรื่องนี้สนุก คือฉากต่อสู้มันรุนแรงมาก เรารู้เลยว่าทุกดาบที่ฟันลงไปมันมีแต่แรงแค้น มีแต่ชีวิตที่ถ้าไม่ช่วงชิงคนอื่นก่อน ตัวเราก็จะโดนช่วงชิงไป ส่วนที่ผมประทับใจมากในฉากต่อสู้ คือมันโหดมากจริงๆ แต่มันโหดเท่าที่จำเป็น มันไม่ได้โหดตลอดทาง มันจะโหดก็ต่อเมื่อสถานการณ์นั้นถูกบีบคั้น และต้องก้าวข้ามวินาทีชีวิต ให้ผมบรรยายความสุดยอดและครบเครื่องของเรื่องนี้ เป็นชั่วโมงก็เล่าไม่หมด มันลึกล้ำมากจริงๆครับ ผมคิดว่า BERSERK คือการ์ตูนที่ไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปี หรือกี่สิบปี คุณวนกลับมาอ่านใหม่ คุณก็จะมองเห็นอะไรมากมายที่ก่อนหน้านี้คุณมองไม่เห็น เป็นประสบการณ์ในชีวิตที่เราโตขึ้น เหมือนกับ guts ที่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ คุณจะมองเห็นชีวิตคนจริงๆ ที่มันเล่าผ่านหน้าการ์ตูน และคุณจะโดนถามคำถามที่ตัวคุณอยากตอบคำถามนี้ให้ได้ แต่ความเป็นมนุษย์หรือหัวใจของเราตอบไม่ได้ ผมดีใจมากที่ได้อ่าน BERSERK ในวัยผู้ใหญ่แล้ว มันทำให้ผมเข้าใจทุกตัวละครทุกอย่างที่ทำมากขึ้น และมั่นใจว่าในอนาคตข้างหน้า ผมวนกลับมาอ่านใหม่ ก็จะเจอสิ่งใหม่ๆที่ตัวผมในตอนนี้มองไม่เห็น สุดท้ายนี่คือการ์ตูนที่ชีวิตนี้ไม่เคยเจอมาก่อน และเป็นการ์ตูนที่ผมตามหามาตลอดทั้งชีวิต การ์ตูนต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่ดาบฟาดฟันกัน แต่เป็นตัวละครที่สู้ชีวิต สู้กับบททดสอบที่หาคำตอบไม่ได้ และบททดสอบนั้นก็ทดสอบหัวใจคุณด้วย ว่าหัวใจคุณจะทนไหวไหม หากคุณเป็นตัวละครในเรื่อง เป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวละครหลัก เป็นใครสักคนที่เจอสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นตรงหน้า และผมมั่นใจมากว่า BERSERK จะมอบประสบการณ์การอ่านการ์ตูนที่ชีวิตนี้คุณไม่เคยเจอมาก่อน มันเป็นยิ่งกว่าความฝันที่คุณเคยคาดคิดเอาไว้อย่างแน่นอนครับ